สวัสดีครับ มาดูฟังก์ชันฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะ advance กว่าเดิมนะครับ จากคลิปที่แล้วเราสอนฟังก์ชันฟิลเตอร์อย่างง่ายไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นการดึงข้อมูลจากตารางที่เป็น 2 คอลัมน์ที่ไม่ติดกันนะครับ อย่างเช่นดึงข้อมูลจากชื่อแล้วก็ position นะครับ แต่ว่า employee ID เราไม่นำมาใช้นะครับ มาดูตัวอย่างครั้งที่แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับ เป็นพื้นฐานสำหรับการใช้ฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้ดึงข้อมูลทั้ง 3 คอลัมน์ ซึ่งข้อมูลมันติดกันนะครับ เราก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อันนี้มันจะยากขึ้นอีกนิดนะครับ เราทำข้อมูลให้เป็นตารางก่อนนะครับ กดในเซลล์แล้วก็ Ctrl T นะครับ เพื่อที่จะ insert table นะครับ เราเช็คหัวข้อเป็น header ด้วยนะครับ เพราะว่าข้อมูลเรามี header ด้วย กดโอเคนะครับ จะแปลงข้อมูลเราให้เป็นตารางครับ เราสามารถเลือกเทมเพลตได้จากตรงนี้ครับ จะเป็นเทมเพลตอัตโนมัตินะครับ สีค่อนข้างสวยงามครับผม และสามารถเปลี่ยนชื่อตารางได้จากตรงนี้ครับ จะใช้ชื่อที่ไม่ซ้ำกันนะครับ หรือชื่อที่เราตั้งไว้เป็นอย่างง่ายนะครับ ผมใช้คำว่า SAL นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็น 2 ส่วนนะครับ เป็นแบบ employee name สูตรหนึ่งแล้วก็ position สูตรหนึ่งซึ่งไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ผมเอาเมาส์ไปชี้ที่ตรงข้างบนนะครับ ใช้คำสั่ง filter แล้วก็เลือกเมาส์ไปชี้ เพื่อที่จะแสดงคอลัมน์ของ employee name อย่างเดียวครับ อันนี้เป็นกรณี Excel ที่ Excel 365 ที่อยู่ในเวอร์ชัน Desktop นะครับ ผมยกตัวอย่าง 365 ที่อยู่ในเว็บนะครับ อันนี้เป็นเข้าทางเว็บไซต์ จะเห็นได้ว่าผมไม่สามารถนำเมาส์ไปชี้เพื่อที่จะเลือกอัตโนมัติได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องพิมพ์เอาเองนะครับ ผมยกตัวอย่างการพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อตารางนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายปีกกานะครับ วงเล็บใหญ่นะครับ แล้วก็ชื่อ employee name นะครับ เป็นชื่อ header สามารถพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ได้เลยครับผม ถัดมาก็เป็น condition ครับ condition ของเราก็คือ salary นะครับ มากกว่า 20,000 ผมจะกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะพิมพ์อัตโนมัติครับ salary มากกว่าเซลล์ตัว J นะครับ J1 ครับผม วงเล็บปิด enter นะครับ ผมก็จะได้ รายชื่อ employee ออกมานะครับ แต่ว่าส่วน position เนี่ย ก็จะเป็นสูตรที่ ไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ก็จะ พิมพ์สูตรเพิ่มขึ้นมา แต่เนื่องจาก condition เหมือนกันนะครับ ก็คือมากกว่า 20,000 นะครับ Data ก็เลยต่อกันถูกต้องนะครับ หลังจากได้นะครับ ลองตรวจสอบข้อมูลนะครับ อย่างเช่นนายธีรพัฒน์ เป็น Developer นะครับ ที่มีเงินเดือนมากกว่า 20,000 นั่นเอง ลองเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ ตัวนี้เป็น Dynamic Data นะครับ มันจะต้องเปลี่ยนอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่การพิมพ์ 2 สูตรอย่างนี้มันไม่ดูเป็นมืออาชีพครับ เดี๋ยวลองมาดูอีก วิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะ พิมพ์แค่บรรทัดเดียวเอง แต่ว่าจะยาวขึ้นนิดนึงและใช้ความเข้าใจอีกหน่อยครับ พิมพ์สูตรเหมือนเดิมนะครับ แสดงข้อมูลทั้งตารางเป็นตาราง SAL นะครับ Condition ก็คือเหมือนเดิมนะครับ Salary มากกว่า 30,000 จะเห็นได้ว่าเราแสดงข้อมูลทั้ง 6 คอลัมน์ครับ มีคอลัมน์ 1 2 3 4 5 6 แต่เราต้องการจะแสดงแค่คอลัมน์ 3 กับ 5 นะครับ เราใช้วิธีการใส่ ฟิลเตอร์เพิ่มนะครับ ฟังก์ชันฟิลเตอร์เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ข้อแรกก็จะเป็นตารางนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหมายปีกกานะครับ แต่ละเลขหมายถึงจำนวน หมายถึงคอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกก็คือ 0 คอลัมน์ที่ 2 ก็คือ 0 คอลัมน์ที่ 3 ก็คือ 1 ถ้าไม่ใช่ 0 เนี่ยก็คือจะให้แสดงข้อมูลครับ คอลัมน์ที่ 4 เป็น 0 คอลัมน์ที่ 5 เนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้ครับ เป็น 5 เป็น 1 เป็นติดลบก็ได้ครับ ก็จะแสดงข้อมูลตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เราจะได้ ข้อมูล ที่เหมือนกับสูตรเมื่อกี้นะครับ ที่ใช้ 2 สูตร แยกจากกันนะครับ ถ้าเราต้องการข้อมูลแค่นี้นะครับ เราสามารถใช้สูตรไหนก็ได้นะครับ แต่มาดูข้อมูลต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราต้องการจะเรียงข้อมูลนะครับ ข้อมูลชื่อเราสามารถใช้คำสั่ง sort ได้นะครับ ตามด้วย ข้อ 1 นะครับ condition อันแรกก็คือ เรียงตามคอลัมน์ไหนนะครับ อันนี้เรียงตามคอลัมน์แรกก็คือเลข 1 อันที่ 2 condition ที่ 2 ก็คือ เลข 1 ก็คือเรียงจากน้อยไปมากและติดลบ 1 ก็คือจากมากไปน้อยครับ สังเกตได้ว่าตำแหน่งมันจะไม่เคลื่อนตามนะครับ จะทำให้เกิดข้อมูลที่ผิดพลาดได้นะครับ ในกรณีเราใช้ 2 สูตร แต่กรณีเราใช้สูตรเดียวเราสามารถแก้ได้ครับ พิมพ์ซอสไปนะครับ แล้วก็ลูกน้ำเรียงตามชื่อนะครับ คอลัมน์ที่ 1 แล้วก็เรียงตามจากน้อยไปมากนะครับ เป็น 1 อีกตัวครับผม ascending วงเล็บปิดครับ กด enter นะครับ จะเห็นได้ว่าชื่อเรียงตามลำดับนะครับ และตำแหน่งถูกต้องนะครับ คุณจิตานันนะครับ เป็น Manager ซึ่งถูกต้องแล้วครับ คุณอภิชยานะครับ อยู่ข้างล่างสุดเป็นออ่างนะครับ เรียงตามลำดับ โอเคไหมครับ มาลองดูกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเรียงแบบอื่นนะครับ ลองแก้ไขดูครับ อันนี้เรียงตามชื่อตำแหน่งนะครับ Developer นะครับเป็น Senior Developer ก็จะอยู่หลังสุดนะครับ ตัว S หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้ตลอดนะครับ อันนี้ยังใช้ condition เดิมนะครับ กรณี salary มากกว่า 20,000 นะครับ ผมกดโชว์ salary อีกครั้งนะครับ ปรับเซลล์สุดท้ายให้เป็น 1 ถ้าเราต้องการจะเรียงข้อมูลนะครับ เราสามารถเรียงจาก salary ก็ได้นะครับ จาก salary น้อยสุดไปมาก มากไปน้อยนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกข้อมูลที่ต้องการแสดงใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นอันที่ 3 นี่คือเรียงตาม salary นะครับ เลือกการซอสเป็นคอลัมน์ที่ 3 ตอนนี้เรียงถูกต้องแล้วนะครับ salary น้อยก็เริ่มก่อนนะครับ หรือถ้าเราจะเริ่มจาก salary มากนะครับ เงินเดือนมากก็ติดลบ เป็นการเรียงย้อนกลับนะครับ ก็เรียงดังนี้นะครับ คุณจิรนันท์นะครับ มากสุด สุดท้ายก็จะเป็นคุณปุณกฤษนะครับ 21,500 บาทโอเคไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หรือใครจะประยุกต์อย่างอื่นก็สามารถทำได้เลยครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าใครต้องการจะเรียงลำดับตาม salary แต่ว่าไม่ต้องการให้โชว์ salary เราสามารถเพิ่มคำสั่งฟิลเตอร์คล่อมไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือโชว์คอลัมน์ 1 2 นะครับ แล้วก็คอลัมน์ 3 เราไม่โชว์นะครับ หรือว่าจะ หรือใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าการทำแบบเมื่อกี้เนี่ยจะทำให้ ฟิลเตอร์เนี่ยมันดูซ้ำซ้อนนะครับ ดูอ่านยาก เดี๋ยวผมจะพิมพ์ใหม่นะครับ โดยหลักการก็คือให้ทำการ sourcing ก่อนนะครับ เรียงลำดับเงินเดือนก่อนแล้วค่อย มาใช้คำสั่งฟิลเตอร์เพื่อที่จะเลือก แค่ 2 employee ทีหลังนะครับ ให้เลือกแค่ 2 คอลัมน์ทีหลังนะครับ อันนี้คือเลือกตารางแล้วก็เลือกเงินเดือน มากกว่า 20,000 นะครับ แล้วทำการ เรียงลำดับเงินเดือนเลยนะครับ ใช้คอลัมน์ที่ 6 นะครับ ก็คือเรียงเงินเดือน แล้วก็ เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ อันนี้ได้แล้วครับ เป็นข้อมูลที่ เรียงแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ฟิลเตอร์ทีหลังนะครับ เป็น Manager แล้วก็ Accountant นะครับ เงินเดือนก็คือจากมากไปน้อยตามลำดับครับผม ทีนี้เราก็มาใส่ ฟิลเตอร์ต่อได้นะครับ ใส่ฟิลเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเลือกคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ ที่ 3 และคอลัมน์ที่ 5 นะครับ คือใส่ 001 010 นะครับ ตามลำดับ เพราะว่าเลข 0 เนี่ย คอลัมน์ที่ 0 เนี่ยเราไม่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะได้ ข้อมูลดังนี้ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครจะประยุกต์วิธีอย่างอื่นสลับอย่างอื่นก็ แล้วแต่เราออกแบบได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เรียงลำดับตามของผมนะครับ หรือว่าใครมีวิธีที่ง่ายกว่าก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ นอกจากนั้นยังมี อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ สำหรับเวอร์ชัน Excel เวอร์ชัน365 นะครับ มีคำสั่ง Unique นะครับ หรือว่าเลือกข้อมูลที่ ไม่ซ้ำกันนะครับ จะเห็นได้ว่า Department เนี่ยเรามีตำแหน่งเยอะนะครับ มี Accountant 2 3 ตำแหน่ง มี Management มี Design ทีนี้ผมต้องการอยากจะรู้ว่า มีตำแหน่งไหนบ้างที่ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะฟิลเตอร์ข้อมูลมาสัก 2 คอลัมน์ก่อนนะครับ เป็น Department กับ Position นะครับ เลือกข้อมูล เลือกตาราง SAL นะครับ แล้วก็โชว์คอลัมน์ที่เป็น Department นะครับ คอลัมน์ที่ 2 และคอลัมน์ที่ 5 นะครับ ตรงนี้ถ้ายังไม่เข้าใจตรงจุดนี้ ลองพิมพ์มาถามได้นะครับ อันนี้ error นะครับ เกิดจากมีพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ผมจะเพิ่มบรรทัดนะครับ insert บรรทัดเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็จะได้ข้อมูลที่เป็น position นะครับ แล้วก็เป็น department นะครับ ทีนี้ผมจะใส่คำสั่ง unique นะครับ คือเลือกข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันนะครับ คือคร่อมตัวฟิลเตอร์ไปเลยนะครับ ก็จะได้ตำแหน่งดังกล่าวนะครับ department แล้วก็ position ก็เสร็จไปแล้วนะครับ การใช้ฟิลเตอร์แบบยากนะครับ รวมทั้ง คำสั่ง unique นะครับ ใครมีคำถามหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบให้นะครับ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับ กรุณา ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ